Let's go.
จ้ากลาง
ห้องตกเราอยู่ห้อง A กับ B นะ
มาพี่นัท
เฮ้ยมันปิง
ยาวยาวหัวแตกนะเว้ย
เจอแล้ว
มีปิงตัวนึงอ่ะ
บีสั้นมาบอกเลยนะ
เรื่อง
ไปตับให้
มีปิงอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้ใส่ไม่สุดแม่งวิ่งบอกไม่เหรอเฉยเลย
มีปิงก็ถ่ายเลย
ถ่ายอยู่ครับ
ไม่ปิงตัวเดียวป่าปิงตัวเดียวปิงตัวเดียว มันดันช้าระวังระวังระวัง สวย
สวยก๊อต
ก๊อต
เอ้ยพี่กดผิดกดผิดไม่ใช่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 ยูเอกดผิดกดผิดโทษโทษโทษ นี่แหละในช็อต
ระวังนะ
บีห้องแอร์ตัวนึงไม่ต้องออกใจเย็นใจเย็นห้องแอร์อย่ามึง ยงอยู่แอร์ตัวนึงอะ
รออยู่รออยู่
ได้ยินเสียงใช่ไหมมึง
อยู่กลางอยู่กลางครับผมอยู่กลางผมเจ็บแล้ว
อย่าบวกมาอย่าบวกมาอย่าบวกมา
มิกแต่ต่อยกนะ
มึงโยกอย่ามึงโยกอย่ามึงโยกอย่าโยก
ต่อยังเฉยเฉยต่อเรายัง
อย่าใจร้อนนี่ไม่ต้องโยกไม่ต้องโยก มันยังไม่โยกหาเราเลย ไม่เหลือสองคนก่อน
ก็โดนแล้วหลายตัวนะ แท็ก
ตัวอื่นพี่ก๊อตไปแซกแซก นัดรอห้องกระจกไว้เลย อยู่กับอีไว้ตอนนี้ เขาเองแล้ว
ต้องวิ่งมากต้องวิ่งมากต้องวิ่งมาก ฟังเสียงด้วย
เขาเองมาสองตัวแล้วครับ
ฟังเสียง L ด้วย
เข้า A เข้า A เข้า A
อุ้ย
Bomb has been planted.
ไปลงไปลงไป
Fire in the hole!
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
Fire in the hole!
ตัวหนึ่ง
เอต่อ
ระวังระวัง
ต่อระวัง
ไม่เอา
ออกหลังเอแล้วออกหลังเอแล้ว
สวยแก้แก้แก้เร็วเร็ว
แก้มุดด้วย
Bomb defused.
เก็บหมดแล้วเก็บไปใส่มิสุก่อนนะไอ้เหี้ยรู้มากไอ้สัตว์นี้
Mission success.
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมตอดได้ตอดเลย
เก็บไปใส่มิสุมันก็แม่ง
All right, let's move out.
พอแล้ว
เอาให้เสมอก่อน
ให้เสมอแล้วค่อยไปว่าบุกอีกที ต่อระวังนะเว้ยอยู่นั้นน่ะ
เฮ้ย
ไม่หมดเลยยาว
เอเข้าเอเข้า
เข้าเยอะกว่านั้นนะเอเลย
เจ็บไปแล้ว
อย่าบุกมากดิอย่าบุก
Fire in the hole!
ไปแล้ว
Bomb has been planted.
เอแล้วอยู่ในแล้ว
ไปเจ็บสองตัวแล้ว
หน่อยหน่อยห้อง
Fire in the hole! Fire in the hole!
สองก็ต้องสอง
ไป
Fire in the hole!
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ตรงนะ
ซ้ายประตูวางพี่ โอ้ยทะลุควันเลยละมึง
หน่อยหน่อยวิ่งตามด้วย
ระเบิด
ไปเลย
Fire in the hole!
นายเอเข้าแล้ว
คนนี้แก้เร็วไป
เข้าเลย
เฮ้ย
ไป
แก้ดิแก้
ไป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 
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
Bomb exploded.
ไปแล้ว
Mission fail.
จะมันสู้ๆไปเครียด
Okay, let's go.